สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shining Star Oracle นะคะ วันนี้ก็จะกลับมาพบกับคลิปเรื่องราวดีๆ เดือนมกราคมปี 2024 สำหรับเพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะ ขอให้ช่วยเปิดจิตเปิดใจเปิดทางให้ลูกอ่านไพ่ได้อย่างจริงใจตรงไปตรงมานะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เกิดวันพฤหัสค่ะ โอเค ขออนุญาตสับไพ่แล้วก็เลือกไพ่แทนเพื่อนๆวันพฤหัสนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า 10 ใบแรกของไพ่ทาโร่ค่ะ เพื่อนๆได้อะไรมาบ้างเนาะ โอเค Two of Swords เท่าที่เราเห็นนะคะ ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ได้อยากจะเลือกอะไร มีความแบบลังเล ไม่ซ้ายไม่ขวา ไม่อะไรทั้งนั้น แต่ใบที่2อะค่ะ เป็นไพ่ Six of Swords ก็คือ 6 ดาบนะคะ ใบแรกคือ 2 ดาบ ใบที่2คือ 6 ดาบนะคะ เพื่อนๆอยู่ในสภาวะที่แบบ ออกไปจากตรงเนี้ย ออกไปจากสถานการณ์นั้น เพื่อนๆเลือกแล้วนะคะ เลือกที่จะแบบ โอเค ออกไปจากสถานการณ์นั้น เพื่อไปอยู่ในความสุขสงบที่มากกว่า เดินออกไปแบบสง่างามด้วยนะ ไม่ได้แบบว่าเดินออกไปแบบทุลักทุเลนะ เดินออกไปแบบสง่างาม เพราะเพื่อนๆรู้แล้วว่า ออกไปเพื่อไปเจอกับสิ่งที่ดีกว่า บางครั้งอะค่ะ เพื่อนๆอะอยู่ในสภาวะของการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาในชีวิตเนาะ เข้ามาในแบบระยะเวลาแบบหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องงาน เรื่องความรัก เรื่องการเงิน หรืออะไรก็แล้วแต่มันถาโถมเข้ามาให้ตัดสินใจอะค่ะ แต่เพื่อนๆอะก็เลือกได้ถูกในเซนส์และสัญชาตญาณ ก็คือเลือกได้ถูก เลือกเรื่องที่เริ่มต้นใหม่ เพื่อนๆไม่กลับไปแก้เรื่องเก่าแล้วนะ เรามองว่าเพื่อนๆอะเลือกเรื่องใหม่เลย ถ้าสมมติว่ามีคนใหม่กับคนเก่า ถ้าในแง่ของความรักนะคะ ถ้ามีคนเก่ากับคนใหม่เข้ามา เพื่อนๆเลือกที่จะไปกับคนใหม่ ไม่กลับไปหาคนเก่า ตอนแรกอะลังเล ว่าแบบจะเอายังไง จะไปทางไหน แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ เพื่อนๆก็ตัดสินใจเดินออกมา ไพ่6ดาบอะค่ะ ถ้าเป็นรูปของไพ่ไรเดอร์เวทก็จะเป็นการมุ่งหน้าออกไปจากสิ่งเดิม อันเนี้ยคือเพื่อนๆอะ ไปสู่สิ่งใหม่ เรื่องใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องการงาน ไปลาออกจากงานแล้วเขาก็รั้ง ก็เหมือนแบบว่าเดี๋ยวจะปรับเงินเดือนให้ เดี๋ยวจะปรับตำแหน่ง จะนู่นจะนี่จะนั่น แต่เพื่อนๆตัดสินใจรับสิ่งใหม่ ไม่เอาของเก่า เพราะว่าถ้างานเดิมมันดี เราจะลาออกทำไม ถูกต้องไหมคะ เนาะ <laughs> แล้วก็ King of Cup แล้วก็ Knight of Cup นะคะ เพื่อนๆมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเลือก เป็นทางเลือกที่มีความสุข เท่าที่เห็นนะคะ เดือนมกราคือโอกาสใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆที่เพื่อนๆได้รับ การตัดสินใจที่เด็ดขาด เที่ยงตรง มุ่งมั่นของเพื่อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ก่อนจะตัดสินใจอ่ะ ก็คิดแล้วคิดอีกนะ คิดหนักมากนะ The Hermit อ่ะ ก็คือคิดถี่ถ้วนทุกอย่างทุกสิ่งแล้วถึงได้ตัดสินใจลงไป สัญชาตญาณนั้นของเพื่อนๆนะคะ ดีมากๆ เนี่ยค่ะ การได้อยู่กับตัวเองนะคะ Four of Swords ก็คือไพ่สี่ดาบ การได้อยู่กับตัวเองอย่างสงบแบบ Hermit นะคะ ก็คือเขาขึ้นมาคู่กันเนาะ ก็คือเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์เลยนะ ก็คือใช้สติปัญญาในการตัดสินใจล้วนๆ ไม่ได้ประชด ไม่ได้ลาออกเพื่อประชด ไม่ได้บอกเลิกแฟนเพื่อประชด ไม่ใช่ ประเมินสถานการณ์แล้ว ประเมินในทุกอย่างที่เจอมาหมดแล้ว เพื่อนๆชาววันพฤหัสเนี่ย คิดเยอะเนาะ คิดเยอะอยู่แล้ว คิดแล้วคิดอีก รอบคอบแล้วรอบคอบอีก ใจเย็นด้วยไม่ใช่คนใจร้อน Two of Wands โอเค ไพ่สองไม้เท้าอะค่ะ แน่นอน เป็นการเริ่มต้นที่ดี เป็นการตัดสินใจที่ดี การตัดสินใจที่ถูกนะคะ ถูกต้องแล้ว สวยงามมาก ไพ่ Six of Pentacles ไพ่6เหรียญ เพื่อนๆนะคะ ได้รับในสิ่งที่ตัวเองให้ไป ให้ไปเท่าไหร่ได้กลับเท่านั้น ลงทุนอะไรไปได้กลับมาแน่นอน คือสิ่งที่เราเห็นตอนนี้ค่ะ เพื่อนๆน่ะให้ความทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองทำเนาะอาจจะเป็นการลงทุนในแง่ของธุรกิจ ในแง่ของเงินทอง หรือซื้อหน่วยลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ เพื่อนๆได้กำไร สมน้ำสมเนื้อ การทุ่มเทของเพื่อนๆนะคะได้รับการตอบรับ อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้าเพื่อนๆอยู่ที่เดิมอยู่ถ้าอันนี้หมายถึงเรื่องงานนะคะ ถ้าอยู่ที่ทำงานเดิมอะค่ะ เขาไม่เห็นคุณค่าไม่ให้ค่าเราเลย เพื่อนๆได้พาตัวเองออกไปเจอสิ่งใหม่ที่ยุติธรรม บริสุทธิ์ยุติธรรม และเขาเห็นคุณค่าของเพื่อนๆ ตอบแทนเพื่อนๆในสิ่งที่เพื่อนๆเป็น ได้ดีกว่า เรามองว่างานใหม่อะค่ะ เงินดีกว่า ให้เงินดีกว่า แล้วก็ให้คุณค่ามากกว่า ถ้างานเก่าอะค่ะ งานเดิมที่ทำงานเดิมนะ ถ้าเขาจะเหมือนแบบว่า offer สู้อะค่ะ เคาน์เตอร์สู้กับที่ใหม่ เราว่าเพื่อนๆตัดสินใจถูกที่จะไปที่ใหม่ เราเห็นการตัดสินใจนั้น เห็นการเริ่มต้นใหม่นะคะ ไม่เห็นการม้วนกลับที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย โอเค โอกาสใหม่ๆ ความท้าทายใหม่ๆ ความท้าทายที่ดีอะค่ะ เป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ประสบการณ์ที่ดี การไปอยู่กับคนที่เขาเห็นคุณค่าเราอะค่ะ มากกว่าคนที่เขาเพิ่งจะมาเห็นว่าเรามีค่าตอนที่เราจะไปแล้วอะค่ะเนาะ เราว่าเพื่อนๆตัดสินใจได้แล้วแหละ ตอนแรกก็ลังเลแหละ คิดเยอะ แต่ในท้ายที่สุดก็คือไม่เห็นใจเขาละ เห็นใจตัวเองดีกว่า ในทุกๆเรื่องที่เพื่อนๆเจออยู่ตอนนี้นะคะ ที่รู้สึกว่าเห็นใจเขาแหละ ถ้าเราไม่อยู่เขาจะมีใครมาทำงาน เขาหาคนอื่นได้ค่ะ เพื่อนๆไป เราสนับสนุนเลย เพราะว่าจากพลังงานของพี่ไพ่ที่ออกมาค่ะ เพื่อนๆไปแล้วได้ดีกว่า อิจฉาจังเลย เย่ Bread periods of prosperity and abundance เห็นไหมคะ ไพ่ใบชาค่ะ เขาแทนด้วย bread เนาะ ก็คือสิ่งที่กินได้อย่างมีความสุข เพื่อนๆนะคะ อยู่ในจุดที่มีทั้งทรัพย์สิน ความ abundance นะคะ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ มีความสุขอุดมสมบูรณ์ ตัดสินใจถูกแล้วค่ะ Scale keep your life in balance อะไรจะมี justice เราก็มี scale มาคู่กันเอ่ย ดูสิคะ เห็นไหมคะ ทั้ง justice และ scale สิ่งที่เพื่อนๆตัดสินใจอะค่ะ ถูกต้องแล้ว ชีวิตของเพื่อนๆอยู่ในจุดที่สมดุลที่สุดแล้วนะเวลานี้ Romance is in the air ความรักความสดใสนะคะ ก็มีมาด้วยในเดือนนี้ คนโสดก็อาจจะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ คนที่รักกันอยู่แล้วก็รักกันมากขึ้นนะ เอ๊ะ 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 ยังไงนะ โอเค <laughs> Fork Sureness and resourcefulness especially in business เห็นไหมคะ เพราะความที่เพื่อนๆเป็นคนเก่งอะค่ะ ความสามารถในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่า ทำงานประจำนะคะ การไปทำงานที่ใหม่ก็คือเป็นจุดที่ดีตัดสินใจถูกค่ะ The Sun Sun นะคะ Happiness and Well-being นี่เลยค่ะ เราว่านะ ตัดสินใจถูกแล้ว อาจจะลังเลอยู่บ้าง แต่ในท้ายที่สุดก็คือเลือกที่จะไปข้างหน้า เราว่าใช่ค่ะ โอกาสดีๆเป็นของเพื่อน ของเพื่อนๆชาววันพฤหัสนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าจะมีข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร ที่ฝากมาบอกเพื่อนๆชาววันพฤหัส เรามาดูกัน โอ้โอขอโทษนะคะ ใบนี้ สองใบนี้เขาอยากออกมา อนุญาตให้เขาออกมาเนาะ โอเค ขอโทษค่ะ เขาอยากกระโดดออกมาคู่กันเลย Bluebell Fairy mistake can happen at any time and this is how we learn. Forgive yourself and then move on with the lesson learned. โอเคค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆเคยเจอมาในอดีตนะคะ มันอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีไม่สนุกไม่น่ารื่นรมนัก แต่เพื่อนๆผ่านมาได้แล้วนะคะ แล้วก็ให้อภัยตัวเองนะคะ ปลดปล่อยตัวเองออกมา Give you star dream. Feel blessed and know that the trouble that have followed you are now far behind. ตอนนี้ค่ะ ปัญหาที่เพื่อนๆได้เจอค่ะ Sorry มันถอยไป มันอยู่ข้างหลังเพื่อนๆแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆไปข้างหน้าแล้ว ไปข้างหน้ากับอะไร Sun ความสุข ความสมหวัง ความสมบูรณ์ทุกอย่างของเพื่อนๆนะคะ ทิ้งปัญหาไว้ที่เบื้องหลังแล้ว เพราะเพื่อนๆตัดสินใจเดินหน้าแล้วไงคะ ว้าว ดีจังเลย เพื่อนๆเดินหน้าไปแล้วนะคะ กับความสุขความสมหวังนะคะ ความ abundance ความแบบมั่งคั่งรุ่งเรือง และความ balance ในชีวิตนะคะ สเกล แล้วก็ justice เห็นไหมคะ มาคู่กันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าไพ่ Light Activation มีอะไรจากข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเลือกให้2ใบโอเค เดี๋ยวนะคะ โอเค Karmic Board Clearing ความทรงจำที่เจ็บปวด ปมในใจ แผลในใจ ทุกอย่างเป็นอดีตไปแล้วนะคะ ล้างและสร้างใหม่ อะไรก็ตามที่เพื่อนๆได้เจอค่ะ มันจบลงแล้วเนาะ จบลงอย่างสมบูรณ์ จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ ฝากมาบอกว่าล้างและเริ่มต้นใหม่ เพราะชีวิตของเพื่อนๆคือซันนะ คือความสุขสดชื่น เพื่อนๆได้เลือกทางเลือกใหม่แล้ว ดีจังเลยค่ะ Venetian Galactic Council จับสัญญาณให้ชัดเจน ตั้งจิตใจให้มั่น เพื่อฟังเสียงนำทางที่ถูกต้อง ด้วยความที่เพื่อนๆมีไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็เป็นคนที่รู้จักการถอยกลับไปอยู่กับตัวเองอะค่ะ กลับเข้าสู่จิตภายใน เพื่อที่จะฟังเสียงที่ชัดเจน เพื่อนๆมีคำตอบนำทาง และเลือกได้ดีมากๆ น่าชื่นชมจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราจะดูนะคะว่าไพ่ Witchcraft Oracle ไพ่ความปรารถนา หรือสิ่งที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆ คือไพ่ใบนี้ค่ะ สามารถเอามาเป็น affirmation เป็นคำพูดยืนยันที่เราจะพูดกับตัวเอง บอกกับจิตใจของเราเองอะค่ะ ในวันที่เรากำลังขาดอะไร หรือกำลังลังเลสงสัยอะไร ไพ่ใบนี้ค่ะ เขาจะสามารถให้ข้อความที่เราจะใช้ได้นะคะ ในหลายๆสถานการณ์เลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้ affirmation ไหนกับเพื่อนๆ ว้าว Freed it I freed what I no longer want ถูกต้องแล้วค่ะ เพื่อนๆน่ะ ไปข้างหน้าแล้ว แล้วก็แช่แข็งสิ่งที่เพื่อนๆไม่ต้องการอะไว้ข้างหลังแล้ว ไว้ตรงนั้นมันจบโดยสิ้นเชิงนะคะ เพื่อนๆเป็นคนใหม่เกิดใหม่ เป็นตัวตนใหม่แล้ว ได้ทำในสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นบอกตัวเองนะคะ ฉันหันหลังให้กับสิ่งที่ฉันไม่ต้องการ ฉันหันหลังให้กับสิ่งที่ฉันไม่ต้องการเรียบร้อยแล้ว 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 เพื่อปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสิ่งที่ค้างคาใจและปมในใจพวกนั้นนะคะ แช่แข็งมันไว้แล้วเดินออกมาเลยค่ะ เพื่อนๆทำได้แล้วนะคะ โอเค ดีจังเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไพ่ Self-Care มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับเพื่อนๆเพิ่มเติม Why settle for crumb when you deserve a whole meal? Self worth เพื่อนๆรู้ไหมคะ เพื่อนๆอ่ะมีค่ามากๆ ทำไมกันเราถึงจะทานแค่ของที่เราได้จัดสรรปันส่วนมา ทำไมเราถึงไม่ได้เลือกและไม่ได้ทานทั้งหมด เพื่อนๆอ่ะคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เหมาะสมที่สุดนะคะ อย่าไปติดเป็นปมในใจว่าไม่ ฉันทานได้แค่นี้ ฉันได้แค่นี้แหละ เพราะฉันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆมีค่าที่สุดนะคะ self worth เพื่อนๆมีคุณค่าในตัวเองอย่างมาก จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือค่ะ ฝากมาย้ำเลยนะคะว่า เพื่อนๆมีสิทธิ์ครอบครองในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสวยงาม เป็นความรักที่ดีๆ เป็นโอกาสที่ดีๆ หน้าที่การงานที่ดีๆ เพื่อนๆคู่ควรและเหมาะสม วันนี้เพื่อนๆจึงได้รับนะคะ ไพ่สวยมากเลย โอเคค่ะ เพื่อนๆชาววันพฤหัส สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือโอกาสใหม่ๆ โอกาสในการทำงานในที่ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ การที่ข้ามผ่านจากอุปสรรค แล้วก็เรื่องราวที่ผ่านไปแล้ว เพื่อนๆข้ามผ่านแล้วพ้นไปแล้วนะคะ ต่อไปนี้ชีวิตก็คือจะเปิดรับกับ The กับ Sun นะคะ ความสดใสสวยงาม แล้วก็ความ abundant ความ prosperity นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ การมีความสุข เพื่อนๆชาววันพฤหัสชีวิตเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ขอให้เปิดใจรับโอกาสดีๆนี้ไว้ เพื่อนๆตัดสินใจถูกต้องและดีที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบการอ่านไพ่สร้างพลังบวกให้พลังใจแบบนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของเรา เพื่อที่จะให้เพื่อนๆท่านอื่นๆนะคะ มีโอกาสได้เข้ามาเห็น แล้วก็มาฟังการอ่านไพ่สร้างพลังบวกไปด้วยกันนะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆชาววันพฤหัสมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ